ไม่เก็บพันนี้ให้เลยแหม
ของตัวเองนะครับเอาครับนี่ครับคันของถุงเงินแล้วนะครับพี่ชายตั้งเสร็จยังรีบสวิง นะครับเอาดูดิว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับดูหน้าตา
ปรากฏว่าอย่างเงี้ย
โอ้โหปรากฏเลยเลยครับ
เอ้า
เบ็ดอะไรเพนนะครับเพน
เนี่ย
เอาพัตเตอร์อีกนะครับตัวที่สี่
ปลานิลครับปลานิล
เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหเฮ้ยมิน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 
เอ้าแล้วสวิงไม่เอามาให้มึงอ่ะ
มินมิน นะครับ นะครับโอ้โหอันนี้หมอพัตเตอร์โอ้ตัวที่สี่แล้วนะครับ นะครับโอเค โอ้ตัวนี้ นะครับ เจ้าของเบ็ดดูดิน่าจะภูมิใจมาก โอ้โห
ใส่เอ็นใหม่กินเลยเว้ย
เอ็นใหม่ได้ผลจริงๆครับ เอ็นยี่ห้ออะไรจะได้บอกลูกค้าไปมึงเอา ครับโอ้โห
ภูมิใจหายตัวน้อยเขาเนี่ย แล้วจะกินทั้งที
นะครับ
คนอื่นก็ตัวอย่างใหญ่
อันนี้ก็ไซส์7 ขีด 8 ขีดนะครับเจ้าของบอกไม่ภูมิใจ โอ้โห